รูปแบบการอ้างอิงนะคะที่ใช้ในปัจจุบันนะคะมีรูปแบบอะไรเดี๋ยวจะ ขอแนะนำตรงนี้แล้วก็ ตัวอย่างรูปแบบการอ้างอิง ของที่นิยมใช้ณปัจจุบันส่วนใหญ่ก็จะใช้ APA กับ Vancouver นะคะแล้วก็ ถ้าเราจะเตรียมต้นฉบับ ถ้าเราใช้ EndNote ก็จะมีคำสั่งที่มันเป็นคำสั่งแบบ Advanced หน่อยก็คือ เราจะใช้คำสั่งของพวกนี้ไป ใช้สำหรับสร้างบรรณานุกรมหรือ citation บนเอกสารของเรานะคะซึ่งจริงๆถ้าเป็นโปรแกรมจัดการบรรณานุกรมชื่ออื่นๆก็จะมีหลักการเหมือนกันก็คือเราต้องเอา ข้อมูลไปไว้ใน EndNote เรียบร้อยแล้วแล้วก็ ค่อย เอาใช้คำสั่งในตัวโปรแกรมสำหรับไปลงในเอกสารของเรานะคะถ้าเป็นรูปแบบอ้างอิงในปัจจุบันนะคะที่ เขาใช้กันอยู่ก็จะแบ่งเป็น2ส่วนนะคะถ้าเป็นอ้างอิงในเนื้อหานะคะก็จะอ้างอิงแบบนามปีหรือ author date คือมีชื่อผู้แต่งตามด้วยปีพิมพ์ในวงเล็บหรือ เป็นรูปแบบอ้างอิงแบบตัวเลขเป็นใช้หมายเลขนะคะถ้าอ้างอิงท้ายเนื้อหาก็เหมือนกันก็คือ ถ้าเราเลือกรูปใช้รูปแบบอ้างอิงแบบนามปีก็จะเป็นชื่อผู้แต่งเรียงตามลำดับอักษรกไก่ถึงฮนกฮูก A ถึง Z นะคะถ้าเป็นท้ายเนื้อหาถ้าเป็นเรียงแบบใช้อ้างอิงแบบตัวเลขก็จะเป็นเรียงหมายเลข1ตามลำดับ การอ้างในเนื้อหาแต่ว่าถ้าเป็น รายงาน ถ้าแนะนำในส่วนของถ้าเป็นนิสิตใช้งานถ้าเป็น รายงานแบบง่ายๆคือไม่ได้ศึกษา เชิงลึกเขาอาจจะไม่มีอ้างอิงในเนื้อหาก็ได้เหมือนสรุปความมาจากหนังสือหลายๆเล่มนะคะแล้วก็มีบรรณานุกรมหรืออ้างอิงท้ายเนื้อหาเลยก็ได้แต่ว่าส่วนใหญ่ถ้าเป็นงานวิชาการบทความวิชาการหรือวิทยานิพนธ์อะไรเงี้ยก็จะต้องมีอ้างอิงในเนื้อหาเพื่อให้รู้ว่าเราอ้างอิงมาจากที่ไหนเนาะนะคะ ถ้าอ้างอิงแบบนามปีตัวอย่างเขาก็จะมา ที่นิยมก็จะเป็น APA Style นะคะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบตัวเลขที่นิยมกันก็จะเป็น Vancouver Style ซึ่ง Vancouver Style อ่ะส่วนใหญ่จะนิยมใช้ทางด้าน Health Science แล้วก็วิทยาศาสตร์บางสาขาก็นิยมใช้ Vancouver Style บางวารสารบางชื่อเขาอาจจะไป adapt ก็คือเป็น Vancouver แต่ประยุกต์อาจจะไม่เหมือนรูปแบบของต้นฉบับเขานะคะ ลักษณะการอ้างอิงในเนื้อหาก็ ในเนื้อหาก็จะมี โค้ด ข้อความสรุปข้อความมาจากบทความหรืองานของใครก็จะต้องระบุชื่อผู้แต่งตามด้วยปีพิมพ์ อันนี้เป็นตัวอย่างแบบ author date นะคะ ยกตัวอย่างเช่น APA style นะคะถ้าในเนื้อหาอ้างใคร ท้ายเนื้อหาก็จะต้องมีชื่อ งานนั้นเจ้าของงานนั้นด้วย ซึ่งก็จะต้องตรงกันกับในเนื้อหานะคะ ถ้าท้ายเนื้อหา ก็จะต้องมีให้ครบ จำนวน คนที่อ้างในเอกสารของเรานะคะแต่ใน วารสารที่เราไปตีพิมพ์เขาก็อาจจะเช็คตรงนี้ ด้วยนะคะว่า ข้อมูลครบไหมนะคะ แล้วถ้าเป็นอ้างอิง แทรกในเนื้อหาแบบตัวเลขก็ยกตัวอย่างเช่น แวนคูเวอร์อันนี้จะเป็นตัวอย่าง รูปแบบเป็นแบบแวนคูเวอร์ที่ใช้ วงเล็บสี่เหลี่ยมนะคะ อันนี้เป็นลักษณะของอ้างแบบตัวเลข ถ้าเป็นอ้างท้ายเนื้อหาแบบนามปีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น APA Style ก็ พอ หน้าสุดท้ายของบทความแล้ว มันก็จะขึ้นต้นด้วยส่วนที่เป็นอ้างอิงนะคะ บางเล่มก็ใช้คำว่าเอกสารอ้างอิงนะคะ บางเล่มก็ใช้รายการอ้างอิงนะคะ ก็จะเรียงตามลำดับอักษร ถ้าเป็นรูปแบบแบบอ้างอิงแบบนามปีนะคะ ก็มีชื่อผู้แต่งตามด้วยปีพิมพ์นะคะ แต่ขึ้นอยู่กับสไตล์แต่ละเล่ม บางเล่มก็จะมีวงเล็บ ตรงปีพิมพ์ บางเล่มก็ไม่มีวงเล็บตรงปีพิมพ์อันเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละวารสาร ถ้าเป็นวารสารในต่างประเทศนะคะ ก็จะใช้คำว่า reference นะคะ หรือบางวารสารก็ใช้ bibliographical and references อย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้ คำนี้ก็จะเป็นส่วนที่ระบุว่าเป็นอ้างอิงท้ายเนื้อหา ถ้าเป็นแบบตัวเลขนะคะ ก็ ยกตัวอย่างวารสารชื่อนี้เขาก็จะใช้หมายเลขจุดนะคะ แล้วก็ เป็นเว้นระยะเคาะเข้าไปข้างในเท่ากันนะคะ บางวารสารก็อาจจะเป็นรูปแบบมีวงเล็บคุมตัวเลขอีกทีหนึ่งนะคะ เนี่ยอย่างนี้อย่างเป็นอันนี้เป็นวารสารที่ตีพิมพ์ใน IEEE ก็จะเป็น Vancouver ที่ใส่วงเล็บเหลี่ยม นะคะ นี้ในการเตรียมรูปแบบอ้างอิงนะคะ ในต้นฉบับของเราถ้าเราตีพิมพ์ต้องการตีพิมพ์วารสารระดับชาติ เราจะต้องไปเช็คนะคะ ว่าวารสาร ที่เราไปตีพิมพ์มาอยู่ในฐาน TCI หรือเปล่า ซึ่งปัจจุบันนี้ ในหลักสูตรระดับบัณฑิตศึกษาแล้วก็รวมถึงผลงานที่ต้องการจะ เลื่อนระดับนะคะ เลื่อนตำแหน่งทางวิชาการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาจะระบุว่าจะต้องมีคุณภาพ ซึ่งวารสารที่มีคุณภาพอ่ะ ก็จะต้องอยู่ในมีรายชื่ออยู่ใน TCI หรือศูนย์ดัชนีการอ้างอิงวารสารไทยนะคะ ชื่อเต็มเขานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นระดับนานาชาติ ก็ที่เขากำหนดไว้สำหรับเป็นมาตรฐานของ มหาลัยนเรศวร ซึ่งมันก็จะอ้างอิงกับการขอรับรางวัลตีพิมพ์ด้วย แล้วก็การเลื่อนระดับ ของทางวิชาการ ขอตำแหน่งทางวิชาการก็คือ Scopus กับ ISI Web of Science นะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเช็คเบื้องต้นได้จากการเข้าไปที่ฐานพวกนี้ แล้วก็มันจะมีลิงก์ไปที่วารสารโดยตรง เราจะดูตัวอย่างจากบทความเก่าก่อนๆฉบับก่อนๆในวารสารประกอบได้ว่าเขาอ้างอิงแบบไหนนะคะ เราก็จะดู สไตล์การอ้างอิงได้จากตรงนั้นนะคะ แล้วสิ่งที่เราจะต้องเตรียมอีกส่วนหนึ่งก็คือปัจจุบันนี้ วารสารที่เผยแพร่แล้วก็ รับผลงานตีพิมพ์ส่วนใหญ่เลยตอนนี้เขาก็จะใช้ระบบ online submission นะคะ จะไม่ได้ มีลักษณะส่ง ผลงานส่งไปรษณีย์ไปหรือว่า ใน 10 ปีที่แล้วอาจจะเป็นลักษณะอีเมลไปที่ Editor ได้ แล้วก็แนบไฟล์ไป แต่ปัจจุบันนี้จะใช้เป็น online submission หมดแล้ว รวมถึงวารสาร ในไทยด้วยนะคะ ที่อยู่ใน TCI นะเพราะฉะนั้นใน ถ้าเราไป search ชื่อวารสารที่อยู่ใน TCI หรืออยู่ใน Scopus หรือ Web of Science นะคะ หรือว่าไปที่เว็บไซต์ของวารสารโดยตรงอ่ะ มันจะมีข้อมูลที่ สำหรับ author ใช้ในการศึกษาว่าเราจะต้องทำรูปแบบตามเขายังไงนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะใช้คำว่า author guideline หรือ instruction for author อะไรเงี้ยนะคะ แล้ววารสารบางชื่ออาจจะมี template ของ reference style ด้วย แต่อันนี้อาจจะไม่ทุกชื่อนะคะ ของไทยก็ยังไม่เห็นมี หมายถึงเป็นรูปแบบสำเร็จรูปที่แบบเราโหลดออกมาแล้วมาใส่โปรแกรมได้เลยอะไรนี้ยังไม่มี แต่ว่ามันจะมีเป็น paper ที่เขียนว่าเราจะต้องอ้างอิงตามรูปแบบตัวอย่างนี้ 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันเนี้ยก็คือไปศึกษามาจากเว็บไซต์ของวารสารได้ หรือ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดสไตล์การอ้างอิงตามชื่อวารสารที่อยู่ในต่างประเทศในเว็บไซต์ของ endnote.com นะคะ จะมีให้ดาวน์โหลดสไตล์การอ้างอิงตามชื่อวารสาร แต่จริงๆแล้วในตัวโปรแกรม EndNote มันมีมาให้อยู่แล้วนะคะจำนวนมากพอสมควร แต่ว่ามันอาจจะมีส่วนที่เพิ่มเติม เราอาจจะไปดาวน์โหลดเพิ่มได้นะคะ ในสำหรับฟังก์ชันที่ใช้กับ EndNote นะคะในการเตรียมบทความ ในการส่วนของการอ้างอิงเนี่ย เขาจะใช้ฟังก์ชันที่เรียกว่า Cite While You Write นะคะหรือ CWYW สำหรับในการแทรกรายการในเอกสารนะคะแล้วก็เราสามารถที่จะสร้าง template สไตล์การอ้างอิงของเราเองได้ถ้าสมมุติว่าเรารู้แล้วว่าเราจะ ไปตีพิมพ์ในวารสารชื่อนี้นะคะรูปแบบมันเป็นแบบนี้แล้วเราอยากจะสร้างรูปแบบ ใน EndNote ไว้สำหรับใช้สำหรับไป paper ที่เราจะส่งไปตีพิมพ์ในวารสารชื่อนี้ก็ได้หรือถ้ามันมีรูปแบบที่อยู่ใน EndNote ซึ่งมันใกล้เคียงกันเราอาจจะเอาใช้ของเขานะคะ มา สำหรับ paper ของเราได้นะคะ แล้วส่วนที่เราอาจจะต้องปรับแก้ อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่เป็นชื่อนามสกุลของ paper ที่เป็นภาษาอังกฤษบางวารสารก็จะใช้ ชื่อ เต็มทั้งชื่อนามสกุลนะคะส่วนถ้าเป็นวารสารในต่างประเทศก็จะกลับนามสกุลและตามด้วยชื่อแต่บางวารสารก็เป็นชื่อกลางก็เป็นชื่อย่อเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็เราก็สามารถที่จะใช้ EndNote แก้ไขได้แล้วก็การอ้างอิงถ้าเป็นแบบตัวเลขบางวารสารก็จะเป็นวงเล็บสี่เหลี่ยมบางวารสารก็จะเป็นวงเล็บโค้งคลุมหัวท้ายบางวารสารก็จะเป็นลักษณะเป็นตัวยกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันเนี้ยก็แล้วแต่สไตล์ของวารสารรวมถึงชื่อวารสารด้วยถ้าเป็นวารสารบางชื่อเราไปดูอ้างอิงท้าย paper ของเขาอะบางชื่อก็จะใช้ตัวย่อของวารสารนะคะเราก็จะต้องย่อให้เขาใน รายการอ้างอิงท้ายเอกสารนะซึ่งอันเนี้ย ก็จะมีแหล่งสำหรับ ให้เราค้นนะคะถ้าเราไม่ทราบชื่อย่อของวารสารชื่อนั้นแต่ว่าใน EndNote ก็จะมีมาให้อยู่นะคะบางส่วนก็จะมีชื่อย่อมาให้นะคะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นอันนี้คัดมาจาก เว็บไซต์ในต่างประเทศนะคะอันนี้ จะเป็นขั้นตอนที่เวลาเราส่งไปตีพิมพ์ ในวารสารเนาะนะคะมันจะมี ขั้นตอนก็คือพอเขา เข้าระบบแล้วเขาก็จะเช็ค plagiarism ก็คือเช็คเป็นโปรแกรมตรวจการคัดลอกนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ก็บัณฑิตวิทยาลัย ใช้โปรแกรม Turnitin อย่างเมื่อวานนี้ก็จะมีอบรมของอาจารย์นะคะสำหรับการใช้โปรแกรม Turnitin ในวารสารหลายๆชื่อนะคะในต่างประเทศเขาก็ใช้ Turnitin เป็นตัวเช็คนะคะเขาก็จะเช็คว่า ต้นฉบับของเราเนี่ยเราอ้างอิงซ้ำ กับที่อื่นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยเขาก็จะกำหนดไว้ว่าไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์เขาจะส่ง report มาให้เราแก้ปรับแก้ revise การอ้างอิงนะคะจากประสบการณ์อันนี้อาจารย์อาจจะมีประสบการณ์ในการตีพิมพ์เยอะแต่ว่าจากประสบการณ์แนะนำนักศึกษาป.เอกเขา ส่งไปตีพิมพ์แล้วเขาส่งกลับมาว่า ซ้ำนะคะ เกินเปอร์เซ็นต์ที่เขากำหนดให้ไปเหมือนกับไป revise ใหม่นะคะซึ่งอันเนี้ย paper ภาษาอังกฤษ นักศึกษาป.เอกเขาก็จะต้องไปปรึกษากับ ผู้เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษเขาก็ใช้ของ NULC นะคะอันนั้นเขาก็จะต้องไป paraphrase ใหม่ก็คืออาจจะไปเขียนภาษาอังกฤษให้มันเป็น ไม่ใช่เขียนแบบสไตล์เดิมเหมือนคัดลอก Copy มาจากที่อื่น นะคะก็อาจจะเป็นเรียงเป็นจาก active voice ก็เป็น passive voice อะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ เป็นส่วนที่เราอาจจะต้องเตรียมถ้าปัจจุบันนี้บัณฑิตใช้ Turnitin ก็ดีมากเลยเพราะว่าหนึ่งนอกจากเราจะเช็ค วิทยานิพนธ์ของนักศึกษาได้แล้วอาจารย์จะเช็คบทความของตัวเองได้ด้วยว่า เช็คเบื้องต้นพอเอาเข้า โปรแกรมคัดลอกแล้วมันซ้ำกี่เปอร์เซ็นต์นะคะเพราะว่าไอ้ตัว Turnitin นะมันเป็นคลังมันจะไป search จากบทความที่มีเผยแพร่ อยู่ในที่ต่างๆ เราจะเริ่มในส่วนของโปรแกรม EndNote ในส่วนที่ช่วย เตรียมรูปแบบนะคะแน่นอนคือเราจะต้องมีข้อมูลใน อะไร EndNote Library ของเราพร้อมแล้วนะคะยกตัวอย่าง จากหน้าที่ demo ก็จะเปิด Library ขึ้นมาอันนึงนะคะซึ่ง เราเก็บข้อมูลนะคะยกตัวอย่างอันนี้ค้นเรื่องเกี่ยวกับ Metaverse นะคะ ซึ่งเป็นเรื่อง ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องดังเกี่ยวกับทางเทคโนโลยี ก็ระบบโซเชียลมีเดีย นะคะมันก็อาจจะเกี่ยวข้องกับ media ต่างๆอะไรเงี้ยนะคะก็ไป search จากฐานข้อมูลออนไลน์นะคะที่ ห้องสมุดบอกรับไว้นะคะ ก็ ตรงนี้นิดหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่น จะดู URL นะคะอยู่ใน EBSCO ก็มีนะคะแล้วก็ ซึ่งอันนี้ search จาก EBSCO นะคะแล้วก็มีบางส่วนที่เป็นหนังสือ ตัวเล่มอยู่ในห้องสมุดนะคะเนื่องจากระบบ EBSCO เนี่ย OneSearch EBSCO สามารถ search ได้ทั้งพวกบทความที่อยู่ในฐานข้อมูลต่างประเทศแล้วก็ที่บทความที่อยู่ใน TGI หรืออยู่ใน OPAC นะคะ ถ้าเป็น OneSearch EDS อ่ะถ้าไป search จาก book เนาะนะคะ search จากหน้า search book เนี่ย มันก็จะมีอยู่แท็บแรกเลย OneSearch EDS นะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นส่วนที่ค่อนข้างมีข้อมูลเยอะนะคะแต่ว่าถ้าเรา search จากต่างประเทศโดยผ่าน SciDirect นะคะเป็นหลักนะคะหรือฐานข้อมูลในสาขาอื่นๆ เช่น Emerald อะไรเงี้ยนะคะหรือทางด้าน Health Science ก็อาจจะเป็น CINAHL อะไรเงี้ยก็ไปค้นจากฐานพวกนั้นได้นะคะแล้วก็เอาเข้า EndNote นะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกฐานหนึ่งซึ่ง ก็จะมีบทความภาษาไทยด้วยนะคะยกตัวอย่างที่เอาโหลดใน มาใส่ใน library ของเราเนี่ยก็ ที่ demo นะคะก็จะมีที่ search มาจาก OneSearch EDS นะคะก็จะเป็นบทความที่อยู่ในวารสาร TCI เป็นของไทย เช่น Journal of Communication Art นะคะถ้าเรา double click รายการไหนมันก็จะขึ้นโชว์ preview ให้ดูว่า บทความนี้อยู่ในวารสารชื่อนี้ชื่อนี้นะคะแต่ว่า เวลาเอาข้อมูล โหลดเข้า EndNote แล้วถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ EndNote มันอาจจะ ยังจัด เรียงรูปแบบเราไม่ถูกต้องนะคะถ้าเป็นภาษาไทยหนึ่งมันจะเข้าใจว่าเราอ่ะ นิยมเรียกนามสกุลและตามด้วยชื่อเหมือนต่างชาตินะคะอันนี้มันก็จะกลับนามสกุลและตามด้วยชื่อ ให้เราเลยถ้าเป็นเอกสารภาษาอังกฤษมันจะไม่มีปัญหาก็คือ ก็จะเป็นลักษณะรูปแบบ นามสกุลตามด้วยชื่อนะคะถ้าเราจะดู รายละเอียดของข้อมูลข้างในนะคะ author เนี่ยก็จะเป็นนามสกุลตามด้วยชื่อเรียง ชื่อละบรรทัดนะคะถ้าเป็นภาษาไทยนะคะ ถ้าเราเข้าไปดูข้างในภาษาไทย เข้าไปดูใน edit เนี่ยก็อาจจะเป็นชื่อนามสกุลนะคะ จะมีทั้งภาษาอังกฤษภาษาไทย บางรายการก็ ใส่ ข้อมูลมา ทั้งสองอันซึ่งในข้างในเนี้ยเราสามารถแก้ไขได้นะคะอันนี้ ซ้ำกันชื่อไทยชื่ออังกฤษนะคะเราก็สามารถลบออกได้แล้วก็ เวลาเราอ้างอิงเราจะต้องอ้างอิงภาษาเดียวนะคะเราไม่มีชื่อกำกับอีกภาษาหนึ่งเราก็ลบถ้าเราอ้างอิงภาษาไทยเราก็ลบชื่อภาษาอังกฤษแล้วเราก็เซฟข้อมูลพวกนี้เราแก้ไขรายละเอียดได้นะคะซึ่งส่วนนี้ก็น่า จะเป็นส่วนที่ถ้าเคยใช้ EndNote ก็อาจจะทราบแล้วทีนี้ ในส่วนของ EndNote 20 มันจะมีปัญหาอยู่ตรงที่ภาษาไทยซึ่งตอนนี้ เขายังแก้ตัวโปรแกรมไม่ได้ก็คือถ้าดูในโปรแกรมนะคะ พอแก้ไขภาษาไทยปุ๊บมันจะเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่ามันจะไม่มีปัญหาเวลาเราไปลงในเอกสารเพียงแต่ว่าพอเราจะดูจากหน้าจอโปรแกรมพอแก้ record ที่มันเป็นภาษาไทยปุ๊บมันก็จะเปลี่ยน เป็น character ที่อ่านไม่ได้นะคะอันนี้ก็ ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ ทีนี้ ในส่วนที่เรามีข้อมูลอยู่ใน Library แล้วนะคะเราจะเลือกรูปแบบอ้างอิงเราสามารถเลือกได้จาก ที่เป็น drop down list ตรงใต้แถบ เส้นสีดำนะคะซึ่งถ้า ยกตัวอย่างอย่างถ้าเราจะดูรูปแบบแบบ APA style นะคะ เราก็เลือกตรง drop down list ตรงนี้นะคะให้เป็น APA 6 นะคะตอนนี้ APA มันมีถึง 7 แล้วนะคะแต่ว่า ในเครื่องนี้ไม่แน่ใจว่าโหลดมาแล้วหรือยังนะคะถ้าต้องการ จะโหลดรูปแบบ APA 7 นะคะไปโหลดที่ endnote.com ออกมาก็ได้นะคะแล้วก็ เอามาใส่ไว้ใน ตัวโปรแกรมนะคะเดี๋ยวขอเช็ค APA อ๋อ APA 7 ในเครื่องมีแล้วนะคะถ้า รูปแบบที่ เราต้องการ จะใช้ ใส่ไว้ใน EndNote แล้วมันไม่มีในนี้เราสามารถโหลดเพิ่มได้ซึ่งเดี๋ยวจะมี น่าจะมีในสไลด์อื่นๆนะคะว่าเราจะโหลดมาจากได้จากที่ไหนนะคะอันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนรูปแบบเราก็เลือก drop down list นะคะแล้วก็เลือกรูปแบบ APA 7 หรือ Vancouver ถ้าเราเลือกรูปแบบ Vancouver ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นหมายเลขให้เรานะคะเราไฮไลท์รายการไหนก็ จะขึ้นตาม รูปแบบ Vancouver ที่รายการนั้นนะคะอันนี้ก็จะเลือกรูปแบบได้จากตรงนี้นะคะแล้วทีนี้ ส่วนที่ มันแสดง รูปแบบที่จะไปปรากฏในเอกสารก็คือช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างนะคะ สังเกตว่าถ้าเราเลือก APA ปุ๊บนะคะ บรรทัดแรกมันจะชิดขอบนะคะแล้วบรรทัดที่ 2 ขึ้นไปนะคะจนสิ้นสุดบรรทัดสุดท้ายของรายการนี้จะเป็นเคาะเว้นระยะเข้าไปข้างใน ตรงกันนะคะอันนี้ เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะคะปรับแก้ได้ตามรูปแบบที่เราต้องการวารสารบางชื่อ ก็ปรากฏว่า ใช้หมายเลขด้วยเป็น APA ประยุกต์ใช้หมายเลข 1 2 3 4 แล้วก็ค่อยชื่อผู้แต่งนะคะบางวารสารเป็น Vancouver ประยุกต์ก็คือเป็น Vancouver ก็จริงแต่ว่า เป็นลักษณะ ใช้เป็นผู้แต่ง แบบ APA อะไรเงี้ยนะคะซึ่งเดี๋ยวสไลด์ หลังๆจะมีให้ดูเป็นตัวอย่างตรงส่วนนี้ตรง Preview เนี้ยนะคะเป็นส่วนที่เราดูรูปแบบได้นะคะว่า ถ้าไปปรากฏที่เอกสารมันจะเป็นลักษณะนี้นะคะแต่ทีนี้ถ้าเป็นภาษาไทยมันยังมีตัวที่เรายังไม่ได้แก้ไขพวกชื่อนามสกุลเดี๋ยวจะพูด อีกทีหนึ่งในสไลด์ถัดๆไปนะคะ เนี้ยพอถ้าเราสมมุติว่าเรามีรูปแบบที่เราแก้ไข ไว้แล้วเนี่ยเราสามารถเลือกรูปแบบ ที่เราแก้ไขไว้แล้ว เพราะว่าตัวสไตล์พวกนี้เราสามารถ save เป็นชื่ออื่นนะคะเป็น rename เป็นชื่ออื่นได้ ยกตัวอย่าง ในสไลด์เนี่ยก็จะมีทั้งรูปแบบ APA 6 Copy คือ Copy มาจาก APA แล้วมา edit เองตามรูปแบบที่เราต้องการไปใช้ เช่นอันนี้ copy TSB ก็คือ เป็นรูปแบบของ conference ของ TSB เขาเป็นสมาคมของวิทยาศาสตร์ของเขานะคะ นี่เป็นงานของปอเอก เขาจะส่งไปตีพิมพ์ที่วารสารชื่อนี้ แล้วรูปแบบก็เป็นรูปแบบที่มันไม่เหมือนกับ APA ต้นฉบับ ก็ต้องเอามา edit ใหม่เงี้ยหรือ APA 6 PSRU ก็เอาเป็นรูปแบบที่เอา APA มา edit แก้ให้เป็นรูปแบบที่วารสาร PSRU กำหนดเงี้ยนะคะเราก็เซฟเป็นชื่อของเราได้ แต่ถ้าเป็นรูปแบบสำเร็จรูปที่ห้องสมุด edit ไว้ โดยอิงรูปแบบการเขียนสารนิพนธ์ก็จะเป็น NU 6 ไทย APA 6 ไทย NU Reference อันนี้นะคะ ซึ่งมีให้ดาวน์โหลดที่หน้าเว็บ EndNote Support ของห้องสมุดนะคะ ทีนี้ ถ้าเรา ยังไม่รู้ว่ารูปแบบที่เราต้องการจะใช้อ่ะมันมีอยู่ในนี้หรือเปล่า เราสามารถ ดูได้นะคะ โดยสมมุติว่า เรา มีข้อมูลอยู่แล้วนะคะ เราจะดูรูปแบบไหนดีนะคะ เราเลือก ใน list นี้อาจจะไม่ชัวร์ว่าเป็นรูปแบบที่ตรงกับที่เราต้องการใช้ไหมนะคะ หรือมันยังไม่มี เราก็เลือก select another style นะคะ แล้วมันจะไปที่สไตล์การอ้างอิงข้างในนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเราจะดูรูปแบบ ของมันคร่าวๆ เราคลิกที่ style info ตรงนี้ตรงปุ่ม 3 อันเรียงกันตรงนี้นะคะ คลิกที่ style info ตรงนี้นะคะ มันก็จะ preview ให้ดูว่า อ๋อ Vancouver มันเป็นรูปแบบ หมายเลขแล้วตามด้วยจุดนะคะ แต่ว่ามันจะมีบางรูปแบบที่มันเป็นรูปแบบตามชื่อวารสาร อย่างเช่นวารสาร plus นะคะ เป็นวารสารทางด้าน medicine อันเนี้ยพอคลิกดูไฮไลท์ปุ๊บ ตรง preview มันเป็นหมายเลขออกแสดงว่ามันอ้างอิงแวนคูเวอร์เหมือนต้นฉบับเลย แต่ถ้าเป็นวารสารชื่ออื่น เช่น Organic Letter ปรากฏว่ามันแปลกกว่าต้นฉบับก็คือ ชื่อวารสารเขาให้ใส่ตัวเอียง แล้วก็ปีพิมพ์ให้ใส่ไฮไลท์ด้วยอะไรเงี้ยนะคะ หรือ ลองดูวารสารทางด้าน สังคมศาสตร์บ้าง วารสารอะไรดี Social Network นะคะ ปรากฏว่าวารสาร Social Network เขาให้ชิดขอบ ทุกรายการเลยนะคะอันเนี้ย เราก็ต้องไปดูนะคะว่าในตัวเราอาจจะไปเช็คกับเว็บไซต์ของวารสารโดยตรงก็ได้ไป search ดูว่า วารสารชื่อนี้เขาอ้างอิงแบบนี้ จริงไหมนะคะ แล้วก็ จะดูวารสารชื่ออื่น Nursing Research Nursing Research เป็นวารสารทางด้าน Nursing แต่ว่าใช้รูปแบบ APA นะคะ ก็ไม่จำเป็นว่าทางด้าน Health Science จะใช้ Vancouver ทุกอันนะคะ อันนี้เป็นแบบ APA แต่ว่าเป็นตัวให้เป็นตัวเอียงนะคะ อันนี้น่าจะเป็นรูปแบบเหมือนต้นฉบับเลย เพราะว่า APA ใช้ตัวเอียงที่วารสารที่ชื่อวารสารนะคะ หรือวารสาร Nature วารสาร Nature ปรากฏว่าเป็นแบบ Vancouver แต่ว่าให้ hanging ก็คือเคาะเข้าไปข้างในทุกบรรทัดเลยนะคะ อันเนี้ย ถ้าเราต้องการส่งไปตีพิมพ์วารสารที่รูปแบบคล้ายๆนี้ เราก็อาจจะเลือกรูปแบบนี้มาแล้วก็เอามาประยุกต์ก็ได้นะคะถ้าสมมุติว่าเราเลือกรูปแบบ Nature ปุ๊บ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ทุกอันเลย ก็คือเป็น hanging เข้าไปข้างใน นะคะ ทุกบรรทัดนะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถไปเลือกรูปแบบแล้วก็ดูคร่าวๆก่อนก็ได้นะคะ ว่าวารสารที่เราสนใจจะไปตีพิมพ์เนี่ยมันจะมีรูปแบบอยู่ในนี้ไหม เราอาจจะเอาของเขามาประยุกต์ นะคะไฮไลท์ดู อย่างวารสาร Nanotech Today ก็เป็นรูปแบบ เป็นคล้ายๆแบบ Vancouver แต่ชิดขอบบรรทัดที่ 2 ขึ้นไปให้ชิดขอบเลยนะคะ แล้วก็บรรทัดแรกก็ชิดวงเล็บเลยนะคะ ไม่มีเคาะแท็บนะคะ อันนี้ก็จะเป็น วิธีการดูอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็น Lancet Lancet ก็จะเป็น Vancouver นะคะ